วันที่ 17 กันยายนนี้นะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเตรียมหอบคณะบุกหนองบัวลำภูจัดงานพลังประชารัฐมัดใจประชาชนโชว์ผลงานรัฐบาลพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและนายชัยวุฒิพร้อมว่าที่ผู้สมัครสสอีสานโดยทั้งคณะค่ะจะบุกหนองบัวลำภูในวันที่ 17 กันยายนนี้ค่ะเพื่อร่วมงานพลังประชารัฐมัดใจประชาชนที่ร้านดงตาลคาเฟ่แอนด์นัวเวอร์อำเภอเมืองหนองบัวลำภูเพื่อเป็นการสานต่อแนวคิดผ้าขาวม้าเชื่อมโลกโดยงานดังกล่าวนะคะมาจากความตั้งใจของพลเอกประวิตรที่อยากจะพัฒนาภาคอีสานให้เป็นประตูเชื่อมไทยกับโลกโดยทางรางที่เชื่อมกันด้วยรถไฟจากจีนสู่สปป.ลาวทะลุจังหวัดหนองคายอุดรธานีขอนแก่นโคราชสู่กรุงเทพลงใต้ไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านเชื่อมทางบกของสองมหาสมุทรระหว่างแปซิฟิกและอันดามันเชื่อมต่อเข้ากันด้วยเส้นทาง East West Corridor รวมถึงการสร้างทางยกระดับโคราชผ่านลำตะคองทำถนน4เลนเพื่อเชื่อมต่อจังหวัดต่างๆในภาคอีสานทางอากาศทั้ง3สนามบินคือจังหวัดอุดรธานีขอนแก่นอุบลราชธานีจะพัฒนาเชื่อมต่อในฐานะสนามบินนานาชาติรองรับเที่ยวบินไปกลับจากทั่วโลก โดยงานในครั้งนี้นะก็จะมีการโชว์ผลงานของรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐจัดเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้สมัครสสภาคอีสานกับชาวบ้านในพื้นที่เพื่อสรุปเป็นแนวทางนโยบายเสนอต่อพลเอกประวิตรต่อไป ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ว่าครั้งไหนที่ลงพื้นที่ค่ะลุงป้อมก็มักจะเดินเยี่ยมเยียนประชาชนถามสารทุกข์สุขดิบลงพื้นที่แก้ไขปัญหาที่ดินทำกินการจัดการน้ำสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชนพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนในทุกพื้นที่ทุกภาคทั่วประเทศมีชาวบ้านมาสวมกอดส่งเสียงเชียร์ลุงป้อมสู้ๆขอถ่ายรูปด้วยเสียงจากชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลุงป้อมน่ารักเป็นกันเองใจดีเข้าถึงชาวบ้านตัวจริงดูหล่อกว่าในทีวีเล่นเอาลุงป้อมยิ้มแก้มปิเลยทีเดียวค่ะนี่ก็คงเป็นอีกมุมมองที่เป็นเครื่องยืนยันว่าลุงป้อมพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรักษาการนายกรัฐมนตรีคนนี้เป็นที่นิยมชื่นชอบของชาวบ้านแค่ไหนจะคอยติดตามผลงานนะครับท่านนี่ก็คือเสียงตอบรับของประชาชนนั่นเองค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ